ว้า ไอ้ขืนมา
เต็มปากแค่นั้นอ่ะ
เชี่ย
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับชื่อแรปครับ
แล้วกูจะจีบยังไงวะอย่างเงี้ย
จบแล้วพี่
เฮ้ยตรงนั้นมึงไม่ต้องกังวล
เจ้ผมหลบ
แรปมีคำถามหนึ่งอย่างครับ
อ่าว่าไปแล้ว
เราอดีตเราเคยแบบว่าเราเคยฟินแลนด์ฟันแทงมาครับในสมัยนู้นนะครับ แล้วอยากถาม
จะเก๊กหน้าทำไมไม่เข้าใจเอา
ไม่ทุกคนทุกคนโอเคกับแรปจริงๆใช่ไหมเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งอะครับ
โอ้ไม่ได้คิดเลยขนาดนั้นนะ
คือก็ดี
พี่หล่อเคยปล้นผมผมยังไม่คิดเลย
พี่บิลลี่พี่บิลลี่เขาบอกพี่บิลลี่
มีตูดไหมมีตูดไหม
ใช่นะหลอกแทงหนูด้วย
อยากให้อะไรป่ะเรื่องไอ้บิลลี่หน่อย
ฮะ
เอาเยอะเอาเยอะบางพี่มึงไปกับผมพี่ฮัลโหล
ล่าสุดไปใช้บุ๊กแบบเมมอะไรอะไรเก็บ
มะพร้าวมะพร้าวอ่ะมะพร้าว
พูดแล้วกัน
บัง ผมไปกับบังด้วยบังเป็นคนบอกผมด้วยโอ้
แต่เขาบอกว่าต้องถ่ายตูดอะเขาก็เลยบอกเออแล้วก็เลยบอกว่าถ่ายตูดบิลลี่ได้ไหม
ตอนแรกตอนแรกอะมันเป็นผู้ชายมันต้องถ่ายแต่พี่เฉินมาพูดเองว่าคุณเป็นผู้หญิงคนแรกของแก๊ง
ใช่เป็นผู้หญิงคนแรกของแก๊งใช่เคสเนี่ย แต่
ไม่ไม่ต้องฉันไม่ต้อง
ไม่ไม่แต่เราคุยกันตรงนี้ก่อนทุกคนในแก๊งคือเรารู้กันเลยถ้าเมื่อไหร่ อยู่ในระบบของแก๊ง และกับบิลลี่นี่คือไม่มีข้อยกเว้นนะไม่มีการบอกเฮ้ยเป็นแฟนกันไม่ได้ทุกคนเท่าเทียมกันหมดเราเท่าเทียมกันหมด นั้นเป็นแฟนกันมันนอกเรื่องแต่พออยู่ในแก๊งส่วนแก๊ง ไม่เกี่ยวกันอันนี้บอกให้ทุกคนเข้าใจก่อนเลย
ไม่แล้วแล้วถามว่าใครใครถ่ายตูด
เมื่อกี้พูดกันที่เรื่องแฟนอ่ะเพราะเรื่องถ่ายตูดครับเฉยๆไม่ได้เป็นเรื่อง
ใช่
ไม่แต่กูถามก่อนเลยแต่กูถามเลยไอ้เปรมมึงเอากูใช่ไหม
ไม่ได้เอาเพื่อน
มึงเอากูใช่ไหมกูถามมึงแค่นี้เอา
พี่อย่าส่วนตัวดิเพื่อนอย่าส่วนตัว
กูส่วนกูส่วนตัวทุกคนเอาให้
ครับนะ
กับบังไม่ส่วนตัวกับกูเฉย
ครับ
วันนั้นกูยืน
บังเขาเล่า
เฉย
ไอ้สัตว์ไม่บอก
บ้าดีครับ
ตาตากูบ้า
บิน
แ
แท็กแท็กต้องทำนะน้องแท็กต้องทำ
ผมขอคุยกันสักแป๊บนึงได้ไหมครับ
คืออะไรวะ
ไม่นานเดี๋ยวคุยกันเลย
เป็นดูโคผีซะเนาะ
เดี๋ยวคุยกันตรงนี้เลยครับ
โอเค
เชี่ยนี่กูอยู่แก๊งแล้วเหรอวะเนี่ย
แท็กต้อง
คืออะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยถามเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง
ไปแลนเหลืองไปแลนแดงเลยไปเช็คดูว่าไอ้สองแก๊งนั้นมันมีเฮียอะไรกัน
ถ้าสมมุติว่า ไอ้เบคอนน่ะ
ไม่เอาครับ
อะไรไหม
ไม่เอา
ไม่น่า work
ยังเด็กเนาะน้องมันยังไม่ค่อยพร้อม
คืออันนี้พออันนี้คือในมุมมองผมนะ
อ่าว่าไป
มุมมองผมกับจอนนะเหมือนผมเห็นเหมือนกันคือเบคอนเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรหรอกตัวน้องอะดีแต่คือสิ่งหนึ่งอะคือเวลามันมีปัญหาเรื่องผู้หญิงครับ แล้วเวลาพอเวลามัน fail ทีหนึ่งอะ มันจะ fail ไปเลย
มันจะโยนทุกอย่างมัน
มันจะโยนทุกอย่างทิ้งไป
เข้าใจปะ
เออและแล้วคือมันอะเป็นคนที่คุยเยอะเว้ยพี่ แต่พอแบบมันคุยสมมติมันคุยสามคนอะจะมีคนใดคนหนึ่งทำมัน fail ก็คือมันจะ fail ไปเลยพี่เข้าใจไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ
หล่อชิบหาย
งั้นก็ยังไม่ถึงเวลาก็ตามมันหนักก็ตัดทิ้งไป
อยากเป็นเสือ
ให้เด็กมันโตก่อนเนาะ
เออให้มันโตนี้ก่อน
อยากเป็นเสือแต่หงอยไง
อยากอยากเป็นเสือ
เอออยากเป็นเสือแต่หงอย
เพราะว่าวันนี้ผมก็คุยคุยกับจอนแล้วเรื่องนี้เพราะจอนก็รู้มาใช่ไหมที่จอนบอกตอนบ่ายอะ
อืมผมมันออกจากสภากูก็เลยรู้ว่าเหมือนแบบมันน่าจะเคยคุยอะไรกับมึงไว้
อ๋อฮะมันก็ตามมันแหละ
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงนะ
ก็ดูไปก่อน
ก็แบบว่าแล้วเป็นสล็อตที่
ก็ได้
ไปไปไปเอาไปเอาพี่ไปเอาเงินไอ้ตู้
ไอ้ยี่สิบสี่สี่เอามังกรเข้ามาแล้ว
ยี่สิบสี่
ว่าไง
ใครมีรถบ้างข้างหน้า
ไม่แต่ชื่อมัน
พี่อยู่สภา
ของผมไม่ของผมยี่
แป๊บนึงนะพี่ทำธุระอยู่
สองเพราะว่าของเผือกของเผือกพี่พี่สลับ
แต่พี่ดูกลับ
โจ๊กมันออก
อ่าอ่า
ก็เป็นยี่สิบสาม
เชี่ยกูอยู่แก๊งเลยวะเนี่ย
มีอีกหนึ่งเรื่อง มีหนึ่งสล็อตที่เราให้ใครไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งสล็อตนั้นเป็นของพี่ไป เขาจะกลับมา
เยดโด
สุดยอด
อ่าฮะ
ไปดูดม้าเหรอ
อันนี้ไม่เป็นว่ะ
ใช่ ไปหมูหนาน
นะกูมาด้วย
ดูดม้าหน้าตอบมาเลย
เอาอะไรรออะไรอ่ะไปใส่ชุดแก๊งมาดิเดี๋ยวได้คุยเรื่องทำงานอีก
ครับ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 
ไปไปใส่ชุดแก๊ง
พี่ไปเป็นเพื่อนก็ได้มั้งได้รู้ชุดผู้หญิงป่ะใช่ชุดผู้หญิงได้รู้
เอ้ยเฮียใครขโมยรถกูอีกเนี่ย
ฮู้ยาฮูยาฮู
เอ้ยเรามีเพื่อนสาวแล้วเรามีเพื่อนสาวแล้ว
มีพวกแล้วมีพวกแล้วเราจะไม่เหงาเราไม่รู้
ซิริมีรถไหมรถแรปโดนขโมยอ่ะ
มีมีมีคันนี้บอกยังไงวะเนี่ย
โอ้นี่ฉันมีแก๊งแล้วจริงๆเหรอเนี่ย มันเร็วมากทุกอย่างมันเร็วมาก
เราจะได้มีกำลังสองคนสามารถพูดแทรกพวกผู้ชายได้แล้ว บอกเลยว่ารวมตัว
พี่ไปกับน้าแม่งคนเดียวกันปะวะ
สักเรื่อง เอ้า
สิริเราต้องไปร้านเสื้อผ้านะสิริฉันเขินจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องเขินแรกๆก็อย่างนี้แหละ
ฉันเขินจังเลยนะสิริ
ทำใจร่มๆหนูน่ารักไหม
สิริเลขอะไร
กระปูสองสองหนึ่ง
แฮปปี้กับเป็นรอยมารวมกัน
ทีเชิ้ตหรือว่ายังไง
เอ่อทอโซ่ครับ
โทโซ่สองห้าทีเชิ้ตยี่สิบสอง
หืม ถ้าตามใช่ครับคนละคนครับใช่ใช่แต่แค่ โอ ซี เราคือ <laughs> คนเดียวกัน เฮ้ยคนดูครับ ถ้าการที่แรปใส่ชุดนี้ ถ้ากระดุมมันเป็นสีนี้เหรอซิริ
ใช่ Logitech
โอ้โหสปอนเซอร์สินะ
เมาส์ดีใช่คีย์บอร์ดดีต้อง Logitech
เฮ้ย ถ้าเขาไม่ใครเสียใจแล้วขออภัยด้วยนะฮะ
เขาไม่ได้จ้างเรานะแต่ว่าพูดไปงั้นแหละเผื่อว่า
แล้วอยากมีประสบการณ์ใหม่ว่ะคุณดู
จะเข้าบ้าง
คนดูครับแก๊งระดับประการมาชวนอ่ะคุณจะไม่เข้าได้ยังไงอ่ะแล้วถามเอา ดูไว้ใครๆก็อยากเข้าเขาชวนเรารออะไรอ่ะถูกไหม โอ้ย ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ ไอ้ที่แรปเครียดอะแรปคือแรปเป็นห่วงความรู้สึกน้องเว้ย
เย่เย่มีพลังงานอีกสองคน
คือเป็นความรู้สึกเป็นห่วงไอ้โนโตเรียสมันนั่นแหละแต่แบบ
เราสามารถแย้งผู้ชายได้แล้วไม่ใช่สิ
ขอให้แรป
แย้ง ผู้ที่
คือขอให้แรปเลือกทางเดินของแรปเถอะจริงๆคือแรปทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วอะนะแรปขอแบบตามใจตัวเองบ้างนะขอร้อง
ออกลักษณะเป็นผู้ชาย
ขอร้องล่ะคนดู ขอร้องนะ และเป็นคนที่ไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง
แล้วก็กางเกง
อ๋อกางเกงมันมีของมันด้วยเหรอครับ
มีครับกางเกง เพนยี่สิบ เพนทูห้า
เชี่ย เพนยี่สิบ
แล้วก็เพนที่สองน่ะห้า
ห้า อ๋อ อุ้ย
ว่าไง
เอาเปล่าครับเปล่าครับ แรปไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังแรปเป็นคนที่ออกแก๊งหลังเพื่อนคนอื่นเสมอแล้วแรปก็โดนทิ้งมาแบบนี้สองรอบแล้วแรปขอคือวะ รอบเนี้ยแรปขอแบบ
อีเชิ้ตยี่สิบสองถ้าจำไม่ผิด
ยี่สิบสอง คือแบบผมผมขอแบบผมขอนะครับผมขอตามใจตัวเองนะ ขอร้องละ
อาร์ม
สิบสี่ป่ะ
อาร์มสิบเจ็ด ของสิริสิบเจ็ดน่ะ
โอเคจ้ะ เอาหน้ากากออกก่อน หูฉันน่ารักไหม
เหมือนกันเลยหู ดิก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 
แบบขอชิวๆเลยแล้วกันนะครับวันเนี้ย ขอใส่รองเท้าแตะแล้วกันครับ อ้าวไม่มีตังค์
อ้าว
สิริเธอมีตังค์ให้ฉันยืมไหม
เลขอะไรครับ
สองร้อยหนึ่งร้อยหกสิบ อุ้ยน่ารักจังเลยอะฮะดูตี ไปส่งข่าวให้พี่ปิงเหรอ ว้า ไป
อ้าวอะไรวะนั่น
ปล่อยพลัง
ให้เขารู้ว่าเด็ก แอล บี ที ก็ไม่ธรรมดานะ
ถูกครับถูกต้อง เขินมา <laughs> ผมแบบ no care no สนนะครับถูกครับไม่ไม่แคร์แล้วครับ <laughs> จะร้องว่ะ ไอ้ตู้เหรอ แต่เอ็นดูไอเบว่ะแต่มาทำตัวเองอะเนาะ
โอเคได้ครับผมได้ครับ
พี่ลิเขาหายกันหมดแล้ว
ลงได้ไหมถึงแล้ว
ลงได้เช็คเขินแล้วฉันไม่อยากลงน่ะ ก็ไม่สิริก็ไปกันหมดแล้ว สิริ
เรื่องเพลนอะนะ
ก็หายหมดแล้ว กับกระลาดเรากันเถิดสิริ สิริเร็ว
อ๋อ
ไปไปไป
ไอถึงตีหนึ่งใช่ไหม ฮะคือคือยังไง
เขินจังเลยอ่ะไม่กล้าลงอ่ะ คือดีนะวันนี้แบบไม่ได้เปิดกล้องอะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เขินจังเลย เฮ้ย ใครโหงวะ ใช่นี่ถ้ามีไอเบแล้วจะ happy กว่านี้เลยอ่ะ เฮ้ยเราเขินนะสิริตอนตรงอ่ะ
ฮะ
เราเขินน่ะ
นิดหน่อยน่ะนิดหน่อยแรกๆเหมือนกันเนี่ยยังจำวันนั้นได้ไหมล่ะ
จริงเหรอเธอเขินเหรอวันแรกอ่ะ
เออใช่
ถ่ายรูปฉันลงอ่ะ
ไม่วันที่เฮียดีกว่าวันที่เฮีย
พี่ไม่ได้มาบ่อยๆนะถ้าเกิดวันหนึ่งเขาว่างเงี้ยเขาจะเอาไปหลอกเงี้ยพี่ไม่อยู่ครับ
Everything you know is in your mind.